เอามัดไป
นี่เอาเกี้ยเนี่ยเกี่ยวคอมันอีกเนี่ย
อันน่ะ ได้ละ
นี่แม่
เออเนี่ย
เออ นั่นละ
โอ้ย
เอาเข้าช่องไม้ยุบตุลายับไปทางที่เหนือ
ตัวว่าสิแย่ได้ก็ปวดเอ็นคออีกแล้วเนาะ
เจ้าไปทางไปพุ่น
โอ้ย นั่น นั่น นั่น
แห้งไว้ก่อน
เออ นั่นละ นั่นละ
แย่บัดนี้ โอ้ย ไข่
ไข่หลายอยู่น่ะ
ขวมเด้อเนาะ เนาะ กะตาเพิ่นก็ซ้ำ
เออ ตาปากน้อยเพิ่น ตาน้อยน้อยไปเล่นด้วยปากบ่กว้าง เพิ่นนั่นแย่อยู่นะ ให้ไปซื้อ 200 นั่นล่ะ
โอ้ย น้องมึงเนี่ยมัน
เอ้ย เนาะ สินนั่น
มาเนี่ย
ค่อยๆ ค่อย
โอ้ย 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 โอ้ย
ครับ ครับ
เอาเจ้ามาเบิ่งกะตาไง
เอาลงมาสิครับ โอ้ย เจ็บแต่เด้ มดแดงกัด เอาอย่างคน
จะเสียไปหรอก
ถือคู่อีก
เท เท เท
เป็นบ่
เท
โอ้ ได้หลายอยู่
เทสันออกได้ไหม
เออ หมดแล้ว
ไปพุ่นไปแย่เขาเกียงแบกไปเลย
โอ้ย ไข่หลายตัวนี้
ไข่อยู่ตัว
สิส่วนกันนั่นล่ะ มันนั่ง เจ้าสิไปแย่ใส่เป็นแต่ โอ้ย ไข่เหี่ยลงหมด
ทั้งถึงอีกทั้งไงครับพุ่น พุ่น อึมลืมอยู่ทอกระตา
ปีนั้นก็แย่อยู่นี่แคบอ่ะ
ถึง
ไปแย่ไก่บ้าน โอ้ย ตะกี้ไปแย่อยู่โรงเรียนหมู่แม่เยนางก็แม่เย
เฮาแย่เองได้ส่ำนี้ก็ดีแล้วจ้า ส่ำนี้ล่ะ แต่ว่าก็ถืกแม่มันกัดคือกัน ส่ำนี้ก็พอกินแลง ได้กินแลงอยู่ค่ะ เอาไปลาบ เอาไปก้อยกิน
อมโยนอมโยนนี่ต้นควายต่ำๆ
นี่ได้ส่ำนี้ ได้ส่ำนี้ก็ดีแล้ว คันแม่นซื้อเขา 50 บาทพุ้นเด้นี่ อันนี้แย่คราวเดียวหนึ่งได้ส่ำนี้